ณขณะนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะปิดชั่วคราวก่อนปิดให้บริการชั่วคราวทุกสถานีนะครับ โดยมีการแจ้งเตือนประชาชนที่ใช้เส้นทางศรีนครินทร์ขาออกนะครับช่วงสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองห้างธัญญาปาร์คนะจนถึงห้างพาราไดซ์พาร์คเนื่องจากมีเศษโลหะเนี่ยหล่นลงมาจากรางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หล่นลงมาที่บริเวณพื้นถนน เบื้องต้นเนี่ยมีรถยนต์ได้รับความเสียหายละ2คัน ขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอยู่แล้วก็ดำเนินการเก็บกวาดเศษวัสดุที่หล่นลงมา เอาเข้าไป ความปลอดภัย น้อยหน่อย ล่าสุดเนี่ยมันเคยมียางหลุดออกมานะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็มีสายอะไรก็ไม่รู้ว่าที่ ราง เหล็ก ตัวค้ำยันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหล่นลง มาฟาดกับรถตอนนั้นหล่นลงมาตอนเช้ามืดไงก็ไม่มีอะไร ทีนี้ใครจะรอรถไฟฟ้าหรือวางแผนจะเดินทางต้องไปทางอื่นก่อนเธอตอนนี้นะ